สวัสดีครับช่อง leeming Show นะครับเมื่อคืนนี้ลีหมิงนั่งดูฟุตบอลที่ร้านเอ็กเซคันนะครับ เดินทางกลับมาจากกำแพง10 หมื่นนะฮะกีฬามหาวิทยาลัย นะครับ ก็ แวะกลางทางครับโอ้โหแล้วจอเอ็กเซคันเนี่ยอยู่สูงก็ดูไกลนิดนึงแต่ไปถึงเนี่ยก็เหมือนที่ทุกคนประหลาดใจแล้วครับว่า คุณมาซาตาดะอิชิอินี่แกเนี่ยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะครับ นะไม่มีชื่อของสุภโชคสารชาติกับสุพนัทเหมือนตานะครับแล้วก็ใส่รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกกับปฐมพล เจริญรัตนาภิรมย์และลงเล่นแทนนะครับแม่เดาใจไม่ออกครับแล้วก็ แปลกประหลาดใจเล็กน้อยนะครับเพราะว่าในมุมหลีหมิงเนี่ย ก็ยังคิดว่าน่าจะเป็น เกือบครบ11ตัวจริงในนัด2นัดแรกนะฮะถ้าจะเปลี่ยนก็อาจจะเป็นนะครับสารัชอยู่เย็นซึ่งเล่นได้ดีในนัดกับซาอุดิอาระเบียนะมาแทนพีรดล ฉ่ำรัศมีนะครับ ก็เอาเป็นว่า ประหลาดใจครั้งแรกก่อนแต่พอเล่นไปแล้วเนี่ย ทุกคนก็ทำหน้าที่ได้ดีทีเดียวนะครับเพราะว่าเทคนิคของอิชิอิเนี่ยเขาอาจจะเน้นเสริมกลางให้มันแน่นและเก็บ2พี่น้อง นะครับสุพนัทสุภชัยนะครับให้ใช้ความสดในช่วงครึ่งหลังนะครับเป็นอาวุธเด็ดนะฮะทุกคนก็ทำ หน้าที่ได้ตามที่ต้องการก็คือ ใช้ การวิ่ง speed เข้า pressing นะครับแล้วก็มีการต่อบอลสวยๆนะครับได้หลายจังหวะ15นาทีแรกนี่โอ้โห ก็ไม่ได้เกรงกลัวยักษ์ อุซเบเลยนะครับพูดอุซเบมั่งซาอุมั่ง <laughs> ขออภัยนะครับเป็น ยักษ์ซาอุนะฮะก็ ถือว่าเป็นความกล้านะครับแล้วก็เขาก็ได้เห็นได้ใช้ผู้เล่น ที่เขาเชื่อมั่นเมื่อเขาไว้วางใจนักเตะเหล่านี้ก็จะ มีขวัญกำลังใจแล้วก็สู้ฮกนะครับได้ใจกันพูดง่ายๆนะครับ ก็ ในครึ่งหลังหลังจากโดนเนี่ยเราก็ เปิดเกมเลยครับเปิดตัวนะเอา สุพนัทเหมือนตาแล้วก็สุภโชคสารชาติลงมาแล้วก็สุดท้ายก็ได้ประตูตีเสมออย่างสุดสวยมวยโลกมวยไทยเลยนะฮะ แม่แต่ว่านั่นแหละครับพอเล่นกับทีมที่เหนือกว่าเขาแก้เขาโต้กลับคมๆนะครับแล้วก็ยิงประตูชัยได้เนี่ย เรา ก็แม้จะบุกในเอาคืนนะแต่ก็โดนแพ็กเกมเจาะไม่เข้าก็ต้องมีรูปแบบการเข้าทำที่ หลากหลายมากกว่าเดิมนะฮะเขาเรียกง่ายว่ามีอาวุธให้เยอะนะครับแต่สิ่งสำคัญก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไข เรื่องที่จะต้องเซตบอลเร็วจ่ายบอลแม่นอันนี้มันพูดง่ายแต่ทำยากนะครับมันต้องเป็นนักบอลที่มีทักษะนะครับก็ตอนนี้ เราได้เห็นตัวนะนิโคลัสมิเคลสันนะครับ มีความเก๋าของอุ้มนะครับ ที่ทำหน้าที่ได้ดีทั้งกาบซ้ายกับขวาในเกมรับแล้วก็เกมรุกก็มีสุภโชคสารชาติถ้ามีเมสซี่เจมาอีกคนหนึ่งนะครับแม่ทีมเราเกมรุกจะมันกว่านี้นะครับนะก็เอาเป็นว่าส่วนสุพนัทเหมือนตา นะครับ ยังต้องใช้เวลาอีกหน่อยหนึ่งแต่ก็ฉายแววนะครับนะเรามาได้ไกลถึงรอบ 16 อย่างไม่ต้อง ไปดิ้นรนอะไรมากมายใน3นัดนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วก็มีสิ่งที่พัฒนา ได้เห็นนะครับคุณอิชิอิเนี่ยแกก็บอกเลยว่ามันต้องแก้ทั้งระบบนะครับเรื่องเหล่านี้มาดามแป้งนะครับว่าที่นายกนะครับก็คงจะต้อง มีการสัมมนากันใหญ่นะครับว่าวิธีการเล่นใน สโมสรไทยลีกกับ ทีมชาติมันต้องมาแนวเดียวกันนะครับ งานนี้ของเรานะครับเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับเจอเกาหลีเดือน มีนาคม2นัดเย่าเยือนสนุกแน่นะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสิ่งที่เห็นตอนนี้ของทีมไทยนะครับ ที่เอเชียนคัพก็คือเล่น เขาเรียก ทรงอย่างบอยซัดอย่างบอยซอยอย่างแบต <laughs> นะคือเล่นมีทรงมีรูปเกมที่ดีมีสปิริตวิ่งไล่มีเกมรับที่เก็บรายละเอียดได้อย่างน่าทึ่ง มีผู้เล่นใหม่ๆสดๆที่ก้าวขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงผู้รักษาประตูนะเอริสโซโรก็ดีขึ้นนะครับกองกลางตอนนี้มีตัวให้เลือกเยอะแยะตะแปะหนังไก่แล้วก็คุณภาพก็แทบจะไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ตอนนี้ไม่เพียงคำว่าศรัทธากลับคืนมานะครับก็เรียกได้ว่าเรื่องของวิกฤตต่างๆความมั่นอกมั่นใจนะครับให้กับทีมไทยในยุคที่กำลังจะมีนายกสมาคมคนใหม่นะครับเราก็จะต้องค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็สิ่งสำคัญมันมีรายละเอียดมากมายครับฟุตบอลนะไม่ใช่ว่าดีทัวร์นาเมนต์นี้แล้วทัวร์นาเมนต์ต่อไปจะ ดีขึ้นอาจจะ ตกลงมาอีกก็ได้นะครับก็ต้องดูกันยาวๆแล้วก็ดูเรื่อง การวางระบบสโมสรไทยลีกของบ้านเราจะรองรับกับทีมชาติได้จริงเหมือนที่อิชิอิเคยบอกกล่าวส่งสัญญาณมาแล้วนะครับแต่เรากำลังเห็นสิ่งที่พัฒนายกระดับนะฮะถ้ามันเป็นแบบนี้ทีละเล็กทีละน้อย ฝันก็คงเป็นจริงแต่งเติมนักเตะดีๆนะครับจากยุวชนเยาวชน ทีมชาติU23 มาเสริมแต่งนะครับเรื่องของชั้นบอลนะครับเรื่องของเทคนิคการเล่น ก็คงจะต้องหวังอีกอันหนึ่งก็คือพอนักเตะไทยที่มันโดดเด่นได้ไปค้าแข้งใน เจลีกมาตรฐานสูงเคลีกหรือในลีกรองของยุโรปอย่างสุพนัทเหมือนตาเนี่ย ก็จะกลับมาช่วยทีมชาติไทยเรานะได้มากขึ้นเหมือนกับที่มี นิโคลัสมิเคลสันด้วยอีกคนหนึ่งที่ทำให้เกม ด้านขวาของเราเนี่ยนะครับ มีสีสันเลยทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับก็เหนียวแน่นนะครับนี่คือบทสรุปของเอเชียนคัพต้อนรับการกลับมาของนักเตะไทยกลับบ้านเรารักรออยู่ นะครับแล้วก็ รอชมผลงานในการเจอเกาหลีใต้2นัดและที่สำคัญก็คือวันที่6มิถุนายนครับเจอจีนที่บ้านของเขานะครับเป็นนัดตัดสินว่าเราจะ ได้เข้าไปสู่รอบต่อไปของฟุตบอลโลกหรือไม่นะครับแต่ที่แน่ๆอันดับโลกดีศรัทธามีนะครับฟอร์มการเล่น เป็นความหวังได้ทีเดียวเชียวนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนักเตะทุกคนขอบคุณ มิโซทดะ มาซาทดะอิชิอิแล้วก็ขอบคุณกองเชียร์ชาวไทยที่บินไปเชียร์ที่กาตาร์และก็ดูอยู่ที่เมืองไทย นะครับหลี่หมิงก็อีกคนหนึ่งนะครับที่รู้สึกมีความสุข แล้วก็อยากจะให้ความสุขนี้มันจีรังยั่งยืนนะครับขอรับความปรารถนาดีจากช่องleeming Show ต้อนรับ ฉลองการแตะผู้ติดตาม 4,000 คนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับหลี่หมิงนะครับกราบขอบพระคุณครับปูนปูนชัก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 